ไป คลิปนี้จะพาไปชมสถานที่เทดินของทีมงานครับ แต่เอาแล้วตรงนี้บ่อนี้ถือว่าลึกมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังมามีโครงการขุดลงมาอีกครับ นี่ขนาดเรายืนอยู่ตรงดินเดิมนะครับ แล้วก็มองไปที่คัน ที่ slope ลงมาถือว่ายัง บ่อนี้ถือว่ายังลึกแล้วก็ลึกมากครับ แต่เราต้องมาขุดให้ลึกกว่าเดิมครับ เพื่อที่เพิ่มปริมาณน้ำครับ เพื่อที่กักเก็บน้ำครับ จะพาเพื่อนๆไปชม สถานที่เทของทีมงาน โทหนึ่งกันครับว่าเขาเอาดินเทตรงไหน เอาดินไปโยนดินไปตรงไหนกันครับเนาะ ก็ถือว่าวิ่งไกลพอสมควรนะฮะประมาณ500 เมตรเลยครับ จากที่ขุดถึงที่เทครับเนาะ ประมาณ500 เมตรครับ อันนี้ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ทีมงานก็น่าจะอัดกันเต็มที่ครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เจอฝนกระหน่ำมาเนาะ พายุเข้าก็ได้ทำงานช่วง ท้ายที่ได้ทำงานช่วงกันสายๆแล้วเนาะ ถ้าเรื่องมาแต่เช้านี่สบายมากเลยครับเอา เดินแค่นี้หอบแล้วครับพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ หน้างานทีมงานโทนหนึ่งครับ มีคูโบต้า RT ครับตรงนี้ด้วยครับเนาะ ดึงน้ำออกก็ไม่มีน้ำขังครับถ้าน้ำขังมันจะไหลไปตรงนู้นครับมันจะซึมเข้าไปเนาะ เอาไปจอดขวางทางเขาหรือเปล่าครับ รถเขาครับ สนุกสนานเลยครับทีมงานตัวหนึ่งครับ เสี่ยตินโบกรถเองหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับหน้างาน โอ้ไม่ใช่ครับ โอ้สบายเลยทีมงานนี่ มีที่เทดินสบายเลยเนาะ ไปที่ตรงไหนนี่ ในวัด อ๋อ อันนี้ของเขา เขาซื้อ อ๋อที่เท ของหลวง อ้าวเสี่ยตินไปไหนเนี่ย
ขับแมคโครอยู่
เฮีย เสี่ยตินขับเองเลยครับ เฮียเฮีย ธรรมดาที่ไหนครับนี่ฮะ เจ้า โกเบครับตัวนี้ Mark อะไรเนี่ย Mark Two วะ Mark Two เนาะ เสี่ยตินขึ้นบรรเลงนะครับรุ่นนี้ยังมีแอร์เลย นี่ครับ หน้างานที่เทครับตรงนี้น่าจะจบเลยไหมพอเลยไหม ตรงนี้เต็มพอดีครับ อ้าวฝนมาแล้วครับพายุนะ ผู้รับเหมาเริ่มมาแล้ว อาจารย์เหลา นี่ครับ เห็นในช่อง YouTube ของเสี่ยตินบ่อยๆครับคนนี้ครับนี่ฮะ มาดูตัวจริงรูปหล่อนะครับผม <laughs> ได้ทำงานใกล้บ้านเลยครับ เสี่ยตินนี้เป็นทุกอย่างครับเป็นทั้งบูทั้งบุญครับถือว่า มีประสบการณ์ทางด้านการขับแล้วก็ เรื่องของ การเจรจาธุรกิจครับเป็นผู้รับเหมาที่อนาคตไกลครับเนาะ เก่งครับผมแล้วก็ ขับเองเป็นด้วยครับ โอ้โหหยดมาแล้วครับนี่ฮะฝนมาแล้ว อันนี้กองทุนหมู่บ้าน หมู่ 5 ปราสาทครับ ที่หลับนอนหรือว่าสถานที่พักผ่อน ของทีมงานครับ โอ้คันนี้ครับที่ว่าแรงๆเมื่อกี้ครับมาแล้ว รอบนี้เทในวัดครับดูเขาครับทีมงานพวกเรา ดูการใส่ของเขาครับเขาใส่แบบชนิดที่ว่า ใส่ได้สวยด้วยแล้วก็ใส่เยอะครับ สวยไม่พอเยอะด้วย อันนี้ขุดทั้งสองเลยป่ะ ขุดข้างนี้ด้วยนะ ขุดสองข้างเลย โอ้ยครึ่งเดือนก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จไหม ถ้าฝนไม่ตกเสร็จด้วยเนาะ นี่ครับอาจารย์เหลาน้อยเป็นผู้ควบคุมครับดูแล เรื่องของบัตรถ้าไม่ผ่านเหลาน้อยนี่ไม่ได้ตังค์ใช่ไหม ถ้าไม่ผ่านเหลาน้อยไม่ได้เงินเพราะว่าเป็นคนถือบัตร <laughs> เป็นผู้จัดการของเสี่ยตินครับดูแล นอนหน้างานดูแลรถทุกคัน ที่เป็นของทีมงานโทนหนึ่งครับ นี่ฮะ แล้วขับเป็นไม่ใช่ป่ะ ขับเป็นไม่ใช่ป่ะ ได้หมดทุกอย่าง เอาละคันนี้ทำไมไม่ขุด อ๋อ วันนี้เราเลยใช้สองคันกันเนาะ ใช้เจ้าส้มลายกับคันนี้ บางครั้งบอกว่า ใช้รถไถ ก็ได้ใช้รถขุดก็ได้ครับถ้าจริงรถขุดรุ่นนี้ราคาประมาณนี้แล้วก็คล่องตัวแบบนี้เอามาแทนรถไถได้สบายเอามาแทนรถดันได้เพราะว่าทั้งตักได้โกยได้ เคลียริ่งได้ครับโอ้โหนี่ฮะ ทักษะการขับถือว่าโชคโชนครับ คนมีประสบการณ์ครับเนาะ ขับมาดูละมุนละไมไปเลยครับเนาะมีประสบการณ์ขับดูสวยงามดูน่าดูครับเนาะ ถ้าคนขับไม่เป็นนี่ก็โชคโคกห้าครับโป้งปางโป้งปางครับ เสี่ยตินนี่ได้งานดีครับเนาะได้งานดีแล้วก็ได้ทีมงานที่ มีประสบการณ์ครับเนาะ อย่างคนนี้เนาะ อย่าง อาจารย์เหลาน้อยเนี่ยผมเคยดูในช่อง YouTube บ่อยครับนี่คนนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะ ดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องรถทุกคันของทีมงานโทหนึ่ง นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่บ้านให้กับโทหนึ่งครับ <laughs> แล้วเป็นคนแจกตั๋วด้วยเนาะเป็นได้ทุกอย่าง ไม่มีคนขับมาขับเอง ว้า พี่เหลาเป็นคนที่ไหน พี่เหลาคนที่ไหน คนบ้านไหน อยู่ด้วยนะอ้าว ก็ถ้าใครไม่เคยรู้นะครับ อาจารย์เหลาน้อยนี่อยู่บ้านเดียวกันกับผมนะครับอยู่ที่สุรินทร์ครับ แต่ ได้มาทำงานกับเสี่ยตินครับเสี่ยตินก็คนพื้นเพที่สุรินทร์ครับ ได้เป็นเขยนี่บ่ เสี่ยตินมาเป็นเขยบ้านกรวดครับก็เลยอยู่นี่เลยครับนี่ฮะอยู่บ้านกรวดก็ พี่เหลาน้อยหรืออาจารย์เหลาน้อยก็มาได้มาทำงานด้วยครับ คือยังนิ่มเลยเนาะ แล้วแกก็ขับดีนะเนี่ยแกฝีมือดีเลย รถไถมีกี่คันเนี่ย
ไทยมี
ไปอยู่นู่นหมดเลย
อยู่นี่คัน
ก็ได้ทำความรู้จักอาจารย์เหลาน้อยไปแล้วครับ คันนี้ครับ ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ครับบอเบียสาย บอเบียครับสายดันลั่นทุ่งครับผม โอ้ ดูครับดูเขาใส่ครับผม อัดมาแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้ก็ก๊อกแก๊กแก๊กนะครับอัดอย่างนี้ครับจบดีครับผม อัดกันเต็มกล่องเลยนะ ถึงว่าเสี่ยตินเคยคอมเมนต์เราว่าทำไมใส่น้อยแท้อันนี้ของเขาดูเขาใส่สิครับ ใส่ชนิดที่ว่า เต็มเอียดครับ บอกไม่แรงจริงวิ่งตรงนี้ไม่ได้เสี่ยตินเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะ รถต้องมีพละกำลังครับมาร่วมทีมเสี่ยตินได้ครับ ไปไกลบ่ทำไมมาช้าเลยหรือว่าวนแล้ว วนไปนู่นนะ อ๋อถึงว่าครับถึงว่าไม่เห็นกลับมาทางเดิม ก็เลยนึกว่าไปไกลขนาดนั้นนะหายเนาะ เนี่ย เคยกลับบ้านไหมเนี่ย เคยกลับบ้านน้องไหม <laughs> งานไม่ได้หยุดเลยเนาะ อาจารย์เหลาในคนสุรินทร์นะครับผมสุรินทร์เหลาครับ โอ้มาอยู่เป็นคน บุรีรัมย์แล้วจะเอาเมียบุรีรัมย์หรือเปล่า จะเอาเมียอยู่นี่ไหม ไม่เอา ต้องเอาแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็น YouTube ชื่อดัง พิมพ์ใช่ไหม แหมมิมล้อเหล็กครับ ตอนนี้ขี่ล้อยางไปก่อนครับนะ รถยนต์ไม่ใช้ครับใช้มอเตอร์ไซค์กันแล้วครับมิมล้อเหล็ก เมื่อกี้ก็ใช้บ้านนาครับไปแล้วเนาะ โอ้ผัดเปลี่ยนกันครับ ผัดเปลี่ยนกันทำ YouTube ถือว่ามีแต่ชุดชื่อดังครับละแวกนี้เนาะพวกเราก็ได้มาเยี่ยมเยียนทีมงานของเสี่ยตินครับนี่ฮะ บรรยากาศการอยู่การกินของทีมงานก็ประมาณนี้ครับเนี่ย มีรถ เทรลเลอร์สวยๆคันนี้ครับ โอ้ต้องมีเฮียบอย่างนี้ครับสบายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย น่าใช้ครับซื้อมาได้ทั้งเทรลเลอร์ได้ทั้งตัวเครนครับเนาะได้เครนด้วยผมว่าได้ประโยชน์หลายอย่างเลยเนาะรับงานอย่างนี้รับงานทั้ง ยกลงเนาะแล้วก็ ขนรถขุดก็ยังได้สบายเลยครับเนี่ย พวกเราก็มาได้มาเยี่ยมชมทีมงานโท1นะครับวันนี้ ครับรถดำสวยๆจารัตครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับเนาะทีมงานของพวกเรา วันนี้ มาอยู่ที่บ้านกรวดครับของเราก็อยู่ไม่ห่างจากนี้เท่าไหร่ครับอยู่ก็ประมาณเกือบ10 กิโลครับจากที่ พื้นที่เราขุดแล้วก็พื้นที่ที่เสี่ยตินทำงานครับ มาแล้วครับคันนี้สวยๆครับคันนี้สวยมากเลยครับโอ้โหเนี่ยคันนี้ได้อยู่ใน YouTube น่าจะต่อมาใหม่ครับ ว้านิ่มมากเลยครับ ว้า คันนี้ครับ ดูใส่มาสิครับ รถดำ ซิ่งดินด่วนครับโอ้ตอนนี้ของเป็นรถของพี่ดินด่วนครับดำซิ่งดินด่วนครับรถดำ YouTube ชื่อดังครับมียอดซับเป็นล้าน ล้านซับครับ รถดำซิ่งดินด่วนครับคันนี้เนาะ เขาเป็นพี่น้องกันเขาก็มาช่วยงานครับอยู่ในทีมงานเดียวกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเรากันเนาะ กับช่องของพวกเรา เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนทีมงานโท1กันครับต่อไปก็จะมาบ่อยๆครับเนาะ ถ้าได้มาดูงานที่ บ้านกรวดก็จะแวะมาเยี่ยมชมทีมงานเสี่ยตินครับเพราะว่า ดูไปแล้วยังอยู่อีกนานครับเนาะ ยังอยู่กันอีกนานนะ นี่ให้มาดูฝีมือเสี่ยตินครับเคลียร์ ดึงดินเข้าไป ดึงขยับเข้าไปขยับเข้าไปแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเทได้อีกครับหรือว่ามันใกล้ทางเกินไปก็ขยับเข้าไปฮะเนี่ยที่จริงมันต้องไม่ควรเกินแนวนี่ครับผมเนาะ ไม่ควรที่จะเกินแนวเส้นขอบรั้วเนี่ยฮะ มันจะได้ไม่สไลด์ลงไปในทางครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ